ได้มา <laughs> พอชมปุ๊บน้องรีบออกตัวเลยขอบคุณค่ะ นะฮะเป็นครั้งแรกที่พี่ได้มา โคราชนะครับแล้วก็มาที่โรงเรียนมารีย์วิทยาตอนแรกเขาบอกว่ามีนักเรียนมา 2,000 คนพี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> นะฮะ บอกตรงว่าตั้งแต่ขึ้นคอนเสิร์ต AF เนี่ยไม่เคยขึ้นคอนเสิร์ตที่ไหนใหญ่ขนาดนี้มาก่อน หมายความว่าตั้งแต่ AF มาเนี่ยมีมาเจอน้องๆนักเรียนที่เนี่ยดูสิขนาดพี่พูดพี่ยังอึกอักอึกอักเลย <laughs> แถมน้องๆที่เนี่ยน่ารักด้วยทำพี่ใจสั่นหมดเลยนะครับ ขอเสียงโห่นักเรียนผู้ชายหน่อย แข่งกันครับน้องๆผู้ชายกับผู้หญิงใครจะกรี๊ดใครจะโห่ดังกว่ากัน ขอเสียงกรี๊ดน้องผู้หญิงหน่อยครับ เอาพี่ครับ เอาละครับ เดี๋ยวตีกันแน่นอนนะฮะ ขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวมาฟังอีกเพลงหนึ่งนะครับก็พี่ทีมีอีกเพลงหนึ่งมาฝากนะครับ มาฟังเพลงนี้กันบ้างนะครับ เพลงนี้คนยังเคยเหงาครับ